อ๋อไม้ที่แกทำมานะบอ
ขณะนี้เวลาตี 5นะคะ พี่เขยกำลังวุ่นวายเกี่ยวกับการจัด ข้าวของนะคะ เพราะว่าของเยอะมาก ไปครั้งแรก1 วัน ไปมือเดียวจ้ะแต่ว่าหอบพ่อปันไปจากอาทิตย์หนึ่งจ้ะ
กระเป๋าตังค์ก็ถ้าลืมกันนะเด้อผู้ใดก็
กระเป๋าตังค์ตั้งใจลืมได้ปะ
무거워, 무거워, 무거워 탔어.
<laughs>
ไม่เก่าเลยนะ
ตรงนี้
เฮ้ยเป็นไม่
เหมือนคล้ายๆยาคาป่ะ
เพิ่งทำใหม่ป่ะ
อ๋อศาสตร์ได้มาจากไทยใช่ไหมคะ
จ้ะศาสตร์มาจากไทยเลย เมื่อไหร่จะออกไปแล้วสักทีล่ะ ใครล่ะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
เขาอยู่3 วันพุ่นน่ะดูแล้วนะ
3 วันเลยเหรอ
ดูแก ปักหลักมั่น
ดูตั้งหลักปักฐานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ตรงนี้นะมันมีเดินลงไปนิดเดียวตรงนี้
ฮองบูกำลังกางเต็นท์ให้เรานะคะ เบื้องเต็นท์ของเราจ้า เบื้องเต็นท์เฮาด้วยจ้า
โยก โยก
นี่สิให้เบิ้งเต็นท์ของคนเกาหลี ส่วนมากนะจ๊ะจูเห็นก็สิเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยว มาถ่ายเพิ่นให้เบิ่งจ้านี่เนาะเป็นเต็นท์เต็นท์ใหญ่ที่เพิ่นกาง ต่อออกจากหลังรถของเพิ่นเลย แต่ว่าของเขาเป็นเต็นท์น้อยกางใต้ศาลาจ้ะ
เอาลุด
สีมุมเมือง
เอาเล็กเซ่ฝ่าเลย
ฮูยาฮูยาแล้วว่าฮูยาเอาซอยกันเขาฮูยา
ห่วยบางกล้องเขาบ่นี่เหรอ เขานี่บ่ แล้วมันจะต้อง โอ้มันต้องล็อกกับพื้นบ่
ไม่ต้องล็อก
อ๋อใส่นี้
อันถึงเวลาก็ปิวไป ก็ยามมื้อเช้าก็ไปน้ำเอาอยู่ป่าพักเกษตรพุ่นเด้อ
ดีตาพี่น้อยปิ้ว
อืม
물에 갖다 놓고 와.
오, 좋아, 좋아, 좋아. 좋아, 좋아, 좋아.
มากับป่าเดี๋ยวตอนนี้
พริกเกาหลีนะมันบ่เผ็ด
따봉.
ตาบงตาบง
따봉.
เขียนขาเงา
เองจะมานั่งกันตรงนี้ใช่ไหมตกลง
น้องมาซิม
ก็ยังว่าอยู่คือวงย้ายมาทางนี้แล้ว
ปีนี้น้ำบ่หลายปานใดจ้ะ ถ้าปีที่แล้วที่พึ่งน้องได้ ไปเบิ่งคลิปเก่าของจูเนาะจ้ะ มันสิเป็นน้ำใสกว่านี้เนาะจ้ะบ่ได้มีแบบว่าพวกตะไคร่น้ำบ่ได้มีหยังหลายปานนี้น้ำใส แนมเห็นโตปลาเลยจ้ะ แต่ว่าปีนี้มาฝนมันตกหน่อยเนาะจ้ะ น้ำมันเลยบ่หลายปานนี้ นั่นล่ะหม้องที่เพิ่นลงไปนะ ถ้าปีที่แล้วจูลงไปนะลึกท่วมหัวเลยเด้จ้ะ โดนๆเนาะจ้ะโดนๆได้มาเที่ยปีละเที่ยเนาะจ้ะลางเที่ยปีหนึ่งก็บ่ได้มาจักเที่ย ได้มาสูดอากาศดีๆแหน่ปีละเที่ยอยู่แต่โรงงานรับแต่ฝุ่นแต่ควันโพด เนาะมื้อนี้เราต้องพักผ่อนรับอากาศบริสุทธิ์จ้ะ เที่ยนี้มากะ มาพ้อกับคนเกาหลีนะจ๊ะครอบครัวคนเกาหลีรถเพิ่นมาอีกสองคันแล้วก็มี ครอบครัวพาลูกพาเต้ามาเนาะจ้ะนี่เด็กน้อยก็พากันเล่นน้ำ เราก็ มากางเต็นท์อยู่ อีกศาลาหลังหนึ่งคือกันจ้ะก็อยู่ข้างกันนี่แหละเนาะจ้ะแต่ก็บ่ได้อยู่ติดกันเด้จ้ะ มีศาลาอยู่สองหลังเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ศาลาดอกเพิ่นกางเต็นท์นอนเพิ่นมีเต็นท์แบบที่สามารถต่อออกจากรถได้เลยจ้ะ ตะกี้หินมันสิบ่ขึ้นมาหลายปานนี้เด้จ้ะปีที่แล้วฝนตกหลายเนาะฝนตกหลายน้ำสูงขึ้นไปฮอดพู้นเนาะทางเทิงพู้นฮอดเนินทรายพู้นน่ะจ้ะอันนี้มันก็พัดหินขึ้นมานำพี่หินก็เลยมากองรวมกันอยู่นี่หลายนะจ้ะ พวกต้นไม้เล็กๆน้อยๆพวกหญ้าก็ตายเบิด พู้นน่ะน้องสาวหล้าของเราเนาะ น้องสาวหล้าของเราบ่เคยพ้อน้ำแหมจ้ะ น้องสาวหล้าบ่เคยพ้อน้ำ น้องฟ้าน้องฟ้าไม่เคยพ้อน้ำใช่ไหมคะ
เคยพอน้ำค่ะ
โอ้ยก็เลยตื่นเต้นมากใช่ไหมคะ
พอแต่น้ำเหลียกอื้ออยู่โรงงาน
โอ้ตัวนี้มาพ้อน้ำเขียวๆ น้ำโชว์ดู ว่ายน้ำโชว์สิ อือหือนี่นี่
ว่ายน้ำบ่พี่จู
เออว่ายน้ำโชว์สิ นี่นี่นี่เฮ้ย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 เกือบแล้ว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 ฟ้าเกือบแล้วเกือบจมแล้ว อย่าวิดน้ำ อย่าวิดน้ำใส่หัวน้องเดี๋ยวน้องไม่สบาย
หน้าไว้มันเขามีตัวไว้ให้ลอยขึ้นนั่น
เดี๋ยว
พี่จูเก็บหมวกให้น้องแน่
ปกติเราว่ายน้ำให้ลอยขึ้นมา
พี่จูครับนะ
แต่อันนี้เราว่ายน้ำให้จมลงไป
พี่จู
เปะอยู่บ่งนี้มันโยนให้มาเพื่อ มาเอาไปตากให้มา เมย์
พี่แม่หัดว่ายน้ำให้
ว่ายน้ำโชว์น้องสิไหนสอนน้องว่ายน้ำสิเร็วๆ ฝ่า ตัวเคยเห็นอันเขียดว่ายน้ำบ่ที่มันกางขาออกน่ะ เอาสอนน้องว่ายเออนั่น เออนี่นี่
พี่น้อย โอ้โหจะมา
เอามันคือว่ายกับพืชเหรอ
ป๊าดใหญ่นี่ฉันยังไม่กล้าอยู่กันใหญ่เลย เกระเบื้อ อะไรเนี่ย อันนี้ไก่อะไร ไก่นั่งยาง หอมไก่
จริงจังแค่ไหน มันก็เหลียวไปแล้ววะ
ตอนนี้สาวๆก็สิได้เวลานอนแล้วเนาะจ้ากำลังเตรียมสิเข้าเต็นท์กัน มื้อนี้ก็ได้แค่หวังว่า ฝนสิบ่ตกเนาะจ้าคันฝนตกห่ำก็สิลำบากย้ายข้าวของกันเนาะจ้าเพราะว่าของหลาย ก็สิย้ายข้าวของกันยากยากแหน่เพราะว่าตอนนี้ก็เบิดแรงกันแล้วเล่นน้ำม่วนตกปลาก็ได้เนาะจ้าม่วนกัน ก็เลยเบิดแรงกันแล้วเก็บบ่ไหวอันทางหน้าที่เห็นอันไฟสว่างนั่นก็เป็น อันครอบครัวของคนเกาหลีเนาะจ้าเพิ่นก็พาครอบครัวพาลูก พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำมาตกปลาคือกัน สำหรับพวกจูก็ กำลังสิเข้านอนกันแล้วจ้า อันพี่เขยก็เพิ่นก็ไต้ไฟไว้ให้สองหลอดเนาะจ้าเป็นหลอดไฟจาก อันไฟแสงอาทิตย์ไฟโซลาร์เซลล์เนาะจ้านี่เพิ่นไต้ไว้ให้สองดวง เพิ่นย้านน้องๆย้านเนาะ จูก็สินอนเต็นท์นี่จ้า เต็นท์น้อยนี่เนาะ จูก็สินอนหม้องนี้จ้า
เอาฝากได้เลยล่ะ
นี่จูก็สินอนเต็นท์นี่เนาะจ้า
따로 있어. 그 약 먹어. 머리 아프잖아.
สำหรับมื้อนี้เนาะจ้าวันหยุด ชูก้า วันแรก ของจูกับเพื่อนๆพี่ๆที่โรงงานมื้อนี้ก็ มีความสุขจ้ามีความสุขม่วน ได้ โดนๆเทื่อได้
잘 자.
เน่ชันใจโอ โดนๆเทื่อก็ได้ออกมาสูดอากาศเนาะจ้าได้มารับอากาศบริสุทธิ์ได้มารับออกซิเจน อยู่นี่ก็มีแต่ต้นสนเนาะจ้าต้นสนใหญ่ทั้งนั้นเลย เพราะว่าเราเฮ็ดงานเนาะแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็อยู่แต่กับ เครื่องจักรอยู่แต่กับฝุ่นจ้ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเรื่องที่ดีได้มาหยุดพักผ่อนได้มาร่วมเฮ็ดกิจกรรมสนุกสนุกกันจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ต้อง ขอตัว นอนแล้วนะจ้ะก็ฝากพี่ๆน้องๆดูแลสุขภาพกันทุกๆคนนะจ้ามื้อนี้ก็หลับฝันดีจ้า
อันไหนขยะรอนี่แหละ
สวัสดีค่ะ ไว้พ้อกันใหม่ในมื้ออื่นนะจ้ะมื้ออื่นเราก็สิมี
ขยะมันมีถุงมัดปากอยู่แถวนั้นเลย
ทริปตกปลามื้อสุดท้ายคือกันจ้ะมื้ออื่นก็สิกลับแล้วจ้า สาวๆฝันดีนะคะ
네, 감사해요.